สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ พลพรรคคนรักกล้วยไม้ป่านะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกล้วยไม้ตระกูลหวายที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ นั่นก็คือเอื้องผึ้งครับ เอื้องผึ้งจะพบเจอได้ง่ายนะครับ เป็นที่นิยมปลูกเลี้ยงกันทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ เป็นกล้วยไม้ตระกูลหวายที่ ให้ดอกสวยงาม สีเหลืองนะครับ ตรงกลางดอกจะเป็นสีเหลือง ออกเป็นสีส้มๆสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ เอื้องผึ้งนะครับ จะออกดอกในช่วงฤดูร้อนนะครับ ตั้งแต่ มีนาเมษา พฤษภานะครับ หน้าร้อนก็จะเป็นช่วงที่เขาให้ดอก เยอะมากเลยนะครับ เอื้องผึ้งเป็นกล้วยไม้ที่กระจายพันธุ์อยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ ภาคเหนือก็จะพบได้เยอะหน่อยนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะเจอ เอื้องผึ้งได้บ้างแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ลักษณะของ ดอกก็จะคล้ายๆกันนะครับ คือเป็นสีเหลือง กลีบก็จะมีความบอบบางนะครับ มีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของ ตระกูล เอื้องผึ้งนะครับ มาดูกันนะครับ เอื้องผึ้งกอนี้นะครับ ผม ได้มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ กำลังจะ ให้ดอก เป็นจำนวนมากนะครับ จากที่ผมนับได้ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าช่อนะครับ ที่กำลังจะบานนะครับ อีก ไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ช่อดอกของเขายาวมากเลยนะครับ เป็นเอื้องผึ้งกอ ใหญ่ ที่ให้ดอก พลูนะครับ ช่วงที่เขาบานพร้อมๆกันหลายๆช่อน่าจะสวยงามมากเลยนะครับ กอนี้เป็นเอื้องผึ้งของจังหวัด กาญจนบุรีนะครับ ได้มาจากด่านสิงขรนะครับ คนขายบอกว่าเป็นไม้ นำมาจากกาญจนบุรีนะครับ ช่อของเขายาวมากเลยนะครับ ช่อดอกตูมครับ เอื้องผึ้งที่ผม เห็นบ่อยๆก็จะเป็นเอื้องผึ้งของทางภาคเหนือนะครับ ส่วนทางภาคใต้ก็จะพบเจอได้ยากหน่อยนะ แต่ก็จะเป็น เอื้องผึ้งที่มีลักษณะ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ของภาคใต้ก็จะเป็นลำลูกกล้วยเล็กๆนะครับ ดอกก็จะให้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ไม่เหมือนเอื้องผึ้งของ ภาคเหนือที่จะให้ดอกได้แค่ปีละครั้งช่วงฤดูร้อนนะครับ สังเกตว่าไม้ของแต่ละภูมิภาคก็จะมีการปรับตัวที่แตกต่างกันไปนะครับ เนื่องจากภาคใต้ ไม่มีฤดูหนาวนะครับ ไม้เลยค่อนข้างจะไม่ต้องพักตัว แต่จะให้ดอกได้เรื่อยๆตลอดทั้งปีนะครับ แต่ ความ พูของดอกก็จะสู้ไม้ของทางภาคเหนือไม่ได้นะครับ ภาคเหนือก็จะให้ดอกที่ ใหญ่กว่า และดอกที่พูกว่านะครับ สำหรับนักสะสมกล้วยไม้นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบกล้วยไม้ป่านะครับ จะต้องมีเอื้องผึ้งติดโรงเรือน ไว้ทุกสวนนะครับ เนื่องจากเป็นไม้พื้นฐานที่ ปลูกเลี้ยงได้ง่าย ให้ดอกสวย และให้ดอกทุกๆปีนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เอื้องผึ้งครับ ดอกของเขานะครับ เวลาโดนลม ก็จะคล้ายๆตัวของผึ้งนะครับ ที่เคลื่อนไหวเป็นสีเหลือง น่าจะเป็นที่มาของชื่อของเขาด้วยนะครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต อีกครั้งนะครับ ตอนที่เขาบานพร้อมๆกันหลายๆช่อนะครับ วันนี้มาชมช่อแรกของกอกันก่อนนะครับ สวยงามมากเลยครับ สีเหลือง ตรงกลางดอกเป็นสีเหลืองส้มๆนะครับ ยิ่งตอนที่เขาโดนลมพัดมาแบบนี้นะครับ สวยงามจริงๆครับ เสน่ห์ของกล้วยไม้ป่า เป็นตระกูลหวายพันธุ์แท้นะครับ อืม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ชมกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ